ครับ สวัสดีครับ ผมนายปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์เจ้าของโรงงานลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดครับ ผมก็ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของ วิหารแดนสุขาวดี อมิตรพุทธเจ้า พระแม่กวนอิมพันมือนะครับ ในวันนี้ ผมพาครอบครัว และเพื่อนฝูงมา ร่วมกันเททองหล่อ องค์พระพุทธเจ้าสามองค์ครับ องค์พระยูไล องค์ที่หนึ่งก็คือพระสักยมุนีพระพุทธเจ้า องค์ที่สองก็คือพระ อมิตรพุทธเจ้า องค์ที่สามพระไภสัชคุรุพุทธเจ้านะครับ สำหรับวิหาร แดนสุขาวดีหรือชื่อจีนชื่อว่าเทียนซัวหุกเกงนะครับ ผม เป็นลูกศิษย์แล้วก็มาร่วมทำบุญนี้มากว่า10 กว่าปีแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่ามีบุญสัมพันธ์ เพราะว่าที่บ้านผมก็นับถือแล้วก็มีองค์ พระแม่กวนอิมพันมือ ผมบูชามาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น นอกจากมีไหว้พระแม่กวนอิมพันมือแล้ว ผมก็จะมีองค์ พระอมิตรพุทธ นะครับ ซึ่งอยู่เบื้อง หลังผมนี่นะครับ ที่เป็นพระประธานพระอมิตรพุทธเจ้า ส่วนองค์ซ้ายมือก็คือพระไตรซีจีพอศักดิ์หรือชื่อไทยก็คือพระสตาปราบโพธิสัตว์นะครับส่วนพระองค์ ทางด้านขวามือนี่นะครับ ก็คือพระอวโลกิติเกศวรพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะครับ ผมก็มีถือว่าผมก็มีบุญวาสนาได้มา กราบได้มาไหว้ได้มาสร้างนะครับทำบุญที่นี่นะครับ ครับ ก็บอกถ้า ทาง เพื่อนฝูงนะครับ ทั้งหมดก็มากันก็มีความ ปลื้มปิติดีใจนะครับ ที่มาได้ร่วมบุญนะทำบุญในวันนี้นะครับ ครับขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ดีมากเลยอย่างนี้แหละเดี๋ยวไปเลือกเอานิดเดียวเอง
บางที
เลือกทำ
พูดก็บางทีเอา
ได้ได้